สวัสดีครับ ผมเก่ง แซด วัน for you จะพามาออกกำลังกายที่สระว่ายน้ำ เป็นสระน้ำมาตรฐาน สี่ ลู่ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ช่วงกลางวันคนจะน้อย นี่ก็เป็นช่วงปลายฤดูหนาวนะครับ เดือน กุมภาก็น้ำก็ยัง ค่อนข้างจะเย็นๆอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ เราก็ควรจะเดิน อ่อยไปอ่อยมาเพื่อให้ร่างกายปรับอุณหภูมิให้เข้ากับน้ำก่อนครับ วันนี้จะมาซ้อมแบบเบาๆกับท่าว่ายน้ำทั้งสี่ท่าครับ มาเริ่มต้นที่ท่าฟรีสไตล์ก่อนครับ ตามด้วยท่าตีกรรเชียง ท่ากบ ครับ ตามด้วยท่าที่สี่ ซึ่งเป็นท่าที่ค่อนข้างยากนิดนึง และใช้กำลังค่อนข้างเยอะ นั่นคือท่าผีเสื้อ ท่านี้เหนื่อยจริงๆครับ ยิ่งใส่เสื้อว่ายด้วยแล้วค่อนข้างจะถ่วง อันนี้เป็นท่าซ้อมนะครับ ซึ่งเป็นท่าซ้อมแบบเบาๆครับ จากว่ายเสร็จก็ ทำการยืดแข้งยืดขายืดหลัง เพื่อคลายกล้ามเนื้อครับ นี่ก็เป็นการยืดตัวให้ตรงเพื่อจะให้กล้ามเนื้อ และ เอ็นต่างๆผ่อนคลาย ยืดแข้งยืดขาเสร็จแล้วก็ไปฟังครูที่ปรึกษาอบรมต่อครับ
เนี่ยเท้า
จับน้ำนิดเดียวจับน้ำนิดเดียวไม่ต้องไปเอียงอย่างนี้
อ๋อ
นะนิดเดียวนิดเดียวจับน้ำนิดเดียวแล้วดึงเลย
อย่างนี้เลยฮะครู
ไม่ใช่ดึงเข้าหาดิ
เนี่ย
เออ
ไม่เวลาเวลาเราลงอะครูมันมันจะน้ำจะอยู่ระดับนี้
เนี่ยพอพอพี่จับน้ำใช่ไหม
อ่า
ดึงเนี่ยดึงเข้าเลย
อ๋อ โขกไปด้วยใช่ไหม
อ่าแล้วไปตักให้สุดเลยให้ผ่านหน้าขา
เนี่ยใช่ไหม
อ่าแล้ว
เข้าตรงนี้อย่างนี้เข้า
อ่า อ่า ใช่
อ๋อ
แล้วเหวี่ยงมา ให้ให้ไหล่นี่โดน
เดี๋ยวเข้าหู
โดนหูใช่